ปราบพิภพเอราวัณนะครับเข้าชิงชนะเลิศเป็นคนที่สองครับเข้าไปเจอกับฉลามเสือนายกเอท่าศาลา ถือว่าดำเนินรอยตามมวยรุ่นพี่ของค่ายอย่างเศรษฐีเอราวัณครับซึ่ง สิบสี่ ปีก่อนเคยได้แชมป์มวยรอบปูนเสือเป็นเสือตัวที่หกวันนี้ปราบพิภพทำสำเร็จเข้าชิงได้ไปดูบรรยากาศหลังเกมครับ อ่ะตอนนี้อยู่กับปราบพิภพเอราวัณแล้วก็บังลีครับอ่ะถามปราบพิภพก่อนวันนี้เข้าชิงแล้วน้อง
ครับ
คลายความกดดันยัง
คลายแล้วครับ
อืม เราปะทะกับฟ้าสยามไปแล้วเนี่ยเกมวันเนี้ยเราคิดว่าเราดูดีกว่าเขาตอนยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่
ครับ
สามยกก็ยังยังถือว่าสู้ๆ
เราออกชัดเจนกว่า
อืม วันนี้เขาเปิดเกมมาเดินปั้มมาเลย
ครับ
นะต้นต้นอึดอัดไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะรู้ว่าเตรียมเตรียมไว้แล้ว
อืม อ๋อก็คือเราแก้ทางมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมที่ค่ายก็เตรียมมาหมด
ครับ
นะครับ เรามีพี่เศรษฐีเอราวัณเป็นแชมป์แล้วที่ค่าย
ครับ
นะครับ เราได้เคยคุยกับพี่เศรษฐีไหม
คุยครับ คุยทางเฟซครับ
เป็นไงบ้างพี่เศรษฐีบอกอะไรเราบ้าง
ก็ให้กำลังใจตลอดครับ
อืมก็อยากให้เดินรอยตาม
ครับผม
นะครับผมอ่ะบังลีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ที่ค่ายเรามีหัวเชื้อไว้แล้วหนึ่งคน
ครับ
ก็คือเศรษฐี
ครับ
นะครับ พัฒนาเขายังไงครับบังลีคือดีขึ้นเรื่อย
ก็เด็กมันตั้งใจขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าได้อะไรนะ เชื่อฟังเทรนเนอร์
ๆครับ
ถ้าต่อยตามใบสั่งของเทรนเนอร์คือโมโนเขาฝีมืออยู่แล้ว
อืม อาจารย์โมโนก็ดูแล
ครับ
นะครับอ่ะแล้วคราวนี้รอบชิงต้องเจอกับฉลามเสือมวยสูงยาว
ครับ ครับ
บังลีหนักใจอะไรไหมฮะ
ก็ปกติธรรมดาแต่เราก็ต้องกลับไปซ้อมให้หนักกว่าเก่า
อืมแล้วก็ต้องศึกษาเกมเขาด้วย
ครับต้องต้องต้องให้หนักกว่าเก่านะฮะต้องให้หนักกว่าครับ
ครับ อ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับบังลีครับ
ก็ขอให้แฟนมวย เอฟ ซี เอราวัณและก็ที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดก็ให้กำลังใจต่อไปครับจะพยายาม ทำให้ได้
ครับผม
เหมือนกับที่เราทำเศรษฐีเอราวัณมาแล้วครับ
อ่าสิบสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่ภพ
ครับ
น้องชายบอกอะไรแฟนๆหน่อย
ก็ ขอกำลังใจจากแฟนมวยชาวใต้และทั่วประเทศครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ปราบพิภพเอราวัณครับ
ครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบแล้วนะครับคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
พื้นเพเป็นคนสงขลาแต่ว่าไปซ้อมอยู่ยะลา
ครับ ครับ
อาชีพมีไหมเนี่ยไปเนี่ย
มีครับมีจาก
อาชีพเท่าไหร่
นภรสองหมื่นแล้วก็แมนยะลา สองหมื่นแล้วก็จิมมี่
ครับ
ยัง
ยะลาหนึ่งหมื่น
โอ้ก็เป็นเศษก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับผมอ่ะยินดีด้วยครับเข้าชิงแล้วเดี๋ยวไปพบกันนัดชิงครับ
ครับ